สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง winner กันด้วยนะผมนะ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมวงแหวนเวทนะผมนะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่แจก skin limited นะผม เป็น ดรีมดวงจันทร์นะผม แล้วก็ตอนนี้ผมมีคัมภีร์อยู่ 68 คัมภีร์นะผมสามารถสุ่มได้ 6 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะสุ่ม 5 ครั้งก่อนนะครับผม 50 คัมภีร์ไปเลยนะครับ นะ เริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเวลาทำใจหน่อยนะครับ เปิดแล้วนะผม เปิดไปแล้วผมขอดีๆเถอะ อยากได้มอทอสนะผมตอนนี้ โอ้ย 50 คัมภีร์เราออกมาเป็นอะไร ออกมาเป็นอะไร โอ้ย มาเป็นเกลือ เย็ดแม่ ออกมาเป็นเกลือ โอ้ย ได้เหรียญดวงจันทร์มาแค่2เหรียญนะครับผม โอ้ย ท้อเลยนะครับ ท้อมากเลยนะครับ เหลืออีก10คัมภีร์นะครับ เอามา 10 คัมภีร์สุดท้ายเราว่าจะได้ไหมนะครับ ไปแล้วนะครับ 10 คัมภีร์เรา เปิดมาเลย ของมอทอสนะ ของมอทอสเถอะ จบครับ จบครับ 60 คัมภีร์เรานะผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอ้ย โอเคครับ ก็สำหรับ 68 คัมภีร์เราก็ได้เท่านี้นะผม ได้แต่เกลือนะครับ นะ ท้อมากเลยนะผมตอนนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะผม เดี๋ยวเวลามีกิจกรรมอะไรเราก็จะมาสุ่มให้ดูกันนะครับ